วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รูปแบบการใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning โดยนางณัฐฏิกานต์ ทองเกษม ครูโรงเรียนรัตนบุรี 1. ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ วิทยาศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งในสังคมโลกปัจจุบันและอนาคต เพราะวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกคน ทั้งในการดำรงชีวิตประจำวัน และในงานอาชีพต่างๆ เครื่องมือเครื่องใช้ ตลอดจนผลผลิตต่างๆ ที่ทุกคนได้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิต และในการทำงาน ล้วนเป็นผลของความรู้วิทยาศาสตร์ ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์และศาสตร์อื่นๆ ความรู้วิทยาศาสตร์ช่วยให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมาก ในทางกลับกัน เทคโนโลยีก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้มีการศึกษาค้นคว้าความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ให้จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นตัวตั้ง โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของผู้เรียนและประโยชน์สูงสุดที่ผู้เรียนจะได้รับ ให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการเรียนรู้โดยการมีส่วนร่วมอย่างตื่นตัว ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์ ซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง หมายถึงผลการเรียนรู้ทั้งด้านความรู้ ความเข้าใจ เจตคติ คุณลักษณะ จึงเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ผู้เรียนมีบทบาทเด่น ครูมีบทบาทในลักษณะการถ่ายทอดน้อยลง แต่ทำหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกกระตุ้น และให้คำแนะนำชี้แนะแนวทางต่างๆ ตามความจำเป็น ครูจำเป็นต้องเตรียมการสอน จัดเตรียมกิจกรรม และประสบการณ์ต่างๆ ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี ตามจุดประสงค์ การปฏิรูปการศึกษาของไทยที่ผ่านมา ยังไม่สามารถจัดการเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนดได้ ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีการปฏิรูปด้านหลักสูตร และการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นที่การพัฒนาครูในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือกระทำด้วยกิจกรรมด้วยตนเอง ที่เรียกว่า Active Learning ซึ่งได้นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียนทุกระดับ โดยเฉพาะในศตวรรษที่ 21 ที่ต้องการให้ผู้เรียนมีคุณภาพ สามารถนำความรู้และทักษะต่างๆ มาใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า และสอดคล้องกับความต้องการของสังคม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนรัตนบุรี จึงมุ่งส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาความรู้แบบบูรณาการ เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามารถนำองค์ความรู้มาเชื่อมโยงกันในแต่ละสาระการเรียนรู้ นำไปสู่การประยุกต์ใช้ได้จริง นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถสังเคราะห์องค์ความรู้ออกมาในรูปแบบต่างๆได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีแนวคิดในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำและการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เวลาการสอนโดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน เพื่อที่จะฝึกหรือพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่กำหนด ในสถานการณ์ที่หลากหลาย เป็นการท้าทายความสามารถของผู้เรียนได้ในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน นอกจากนี้นักเรียนได้นำองค์ความรู้ที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าและลงพื้นที่ด้วยตนเองนั้นนำไปเผยแพร่ทั้งในและนอกสถานศึกษา จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 2.1 เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้สูงสุด โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รูปแบบการใช้กิจกรรมเป็นฐาน 2.2 เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทักษะในศตวรรษที่ 21 ในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ สามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลหลากหลายและประจักษ์พยานที่ตรวจสอบได้ 2.3 เพื่อให้ผู้เรียนให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เรียนอย่างแท้จริง โดยการให้ผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยอาศัยความร่วมมือจากกลุ่ม 2.4 เพื่อพัฒนาพฤติกรรมการกล้าแสดงออกและนำองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า เผยแพร่ในวงกว้าง ทั้งภายในสถานศึกษาและชุมชนภายนอก 3. กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน 3.1 การออกแบบผลงานนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สามารถทำได้หลากหลายวิธี เช่น การทำงานเป็นกลุ่ม การอภิปราย การสื่อสารระหว่างกัน การแสดงบทบาทสมมุติ การมีส่วนร่วมในชั้นเรียน และการร่วมกันเขียนข้อความสั้นๆ ผลงานนวัตกรรมที่สร้างขึ้นได้แก่ 1. แผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 2. เอกสารการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จากกระบวนการพัฒนานวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ใช้วิธี System Approach ประกอบด้วยปัจจัยนำเข้า Input กระบวนการ Process ผลลัพธ์ Output และข้อมูลย้อนกลับ Feedback และทุกขั้นตอนจะควบคุมด้วยวงจรคุณภาพ PDCA 3.2 การดำเนินงานตามกิจกรรมตามวงจร PDCA P การวางแผน 1. ผู้สอนศึกษาเป้าหมายของการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ศึกษาหลักสูตรของโรงเรียน ศึกษาเอกสารประกอบหลักสูตรและวิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และทักษะในศตวรรษที่ 21 ในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ สามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลหลากหลายและประจักษ์พยานที่ตรวจสอบได้ เพื่อสร้างหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลาง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ภายใต้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 2. ผู้สอนจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ 3. ผู้เรียนและผู้สอนร่วมกันสำรวจแนวคิดหลักในการจัดทำผลงานและนวัตกรรม เพื่อนำไปสู่การกำหนดหัวข้อองค์ความรู้ใหม่ที่ผู้เรียนมีความสนใจร่วมกัน D. การปฏิบัติ 4. การพัฒนาผลงานและนวัตกรรมของนักเรียนจากการจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน พัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้สูงสุดดังนี้ ขั้นที่ 1 สร้างความสนใจกระตุ้นความสนใจให้แก่ผู้เรียน โดยใช้คำถามภาพประกอบหรือว่าคลิปสั้นๆ ขั้นที่ 2 ให้ประสบการณ์ให้ความรู้เนื้อหาสาระที่สำคัญแก่ผู้เรียน ขั้นที่ 3 ปฏิบัติกิจกรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านเกมการแข่งขันที่มีกฎกติกา ขั้นที่ 4 สร้างความรู้ใหม่ลงมือปฏิบัติตามภาระงาน ขั้นที่ 5 แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอภาระงานชิ้นงาน ขั้นที่ 6 ประเมินผล อภิปรายประเมินและแสดงความคิดเห็นวิพากษ์ถึงภาระงาน 4. การตรวจสอบประเมินผล 5. ผู้เรียนมีความตื่นตัวในการเข้าร่วมกิจกรรม 6. เมื่อผู้เรียนจัดทำนวัตกรรมแล้วผู้สอนทำหน้าที่ตรวจสอบและแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียน A. การปรับปรุงพัฒนา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการเรียนการสอน ผู้เรียนทุกคนได้คิดได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เห็นกับเพื่อนและผู้สอนอย่างเต็มที่ ผู้สอนสามารถปรับเนื้อหากิจกรรมการเรียนการสอนตามความคิดเห็นของผู้เรียนตามความเหมาะสม และผู้เรียนได้เรียนตามที่ผู้เรียนต้องการมากยิ่งขึ้น 4. ผลการดำเนินการผลลัพธ์ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ 1. ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สูงสุดโดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก รูปแบบการใช้กิจกรรมเป็นฐาน โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2562 ถึง 2566 มีระดับผลสัมฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้น สืบเนื่องจากผู้เรียนได้รับประสบการณ์ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ทำให้สามารถนำไปบูรณาการให้เกิดความรู้ที่ยั่งยืน 2. ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 3. ผู้เรียนได้พัฒนากระบวนการทำงานร่วมกันและได้ความร่วมมือจากกลุ่ม 4. ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออกและนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าไปเผยแพร่ ประโยชน์ที่ผู้เรียนได้รับจากการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทำให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้และทักษะกระบวนการของตนเองในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและพัฒนาศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ การคิดแก้ปัญหา และมีการคิดขั้นสูง ปัจจัยความสำเร็จ 1. กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 2. ผู้บริหารและคณะครูให้ความเห็นชอบและให้การสนับสนุน 3. ครูผู้สอนปรับวิธีคิดเปลี่ยนจากการสอนแบบพูดบอกเล่ามาเป็นแบบ Active Learning 4. การประชาสัมพันธ์องค์ความรู้ที่ได้จากกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการเผยแพร่ทั้งในและภายนอกสถานศึกษา บทเรียนที่ได้รับองค์ความรู้และประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดการเผยแพร่การยอมรับดังนี้ 7.1 ได้รับรางวัลครูที่ปรึกษาโครงงานระดับคุณภาพเหรียญทอง 7.2 ได้รับรางวัลดีเยี่ยมการบริหารจัดการกระบวนทัศน์ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ปีการศึกษา 2566